ครุฑ จากวิกิพีเดียสารานุกรมเสรี ครุฑ เป็นสัตว์กึ่งเทพใน ปกรณัมอินเดีย และปรากฏในวรรณคดีสำคัญหลายเรื่อง เช่น มหากาพย์มหาภารตะ เล่าว่าครุฑเป็นพี่น้องกับนาคและทะเลาะกันจนเป็นศัตรู นอกจากนี้ยังมีคัมภีร์ปุราณะที่ชื่อว่าครุฑปุราณะเป็นเรื่องเล่าของพญาครุฑ ตามคติโบราณไทยเชื่อว่า ครุฑเป็นพญาแห่งนกทั้งมวลและเป็นพาหนะของพระนารายณ์ปกติอาศัยอยู่ที่วิมานชริมพี มีรูปเป็นครึ่งคนครึ่งนกอินทรีได้รับพรให้เป็นอมตะ ไม่มีอาวุธใดทำลายลงได้ แม้กระทั่งสายฟ้าของพระอินทร์ ก็ได้แต่เพียงทำให้ขนของครุฑหลุดร่วงลงมาเพียงเส้นหนึ่งเท่านั้น ด้วยเหตุนี้ครุฑจึงชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าสุบรรณซึ่งหมายถึงขนวิเศษ ครุฑเป็นสัตว์ใหญ่มีอานุภาพและพละกำลังมหาศาลแข็งแรงบินได้รวดเร็วมีสติปัญญาเฉียบแหลมอ่อนน้อมถ่อมตนและมีสัมมาคารวะ ครุฑพอจะแบ่งได้เป็น5ประเภทคือตัวเป็นคนอย่างธรรมดาทั่วๆไปแต่มีปีก ตัวเป็นคนหัวเป็นนก ตัวเป็นคนหัวและขาเป็นนก ตัวเป็นนกหัวเป็นคน รูปร่างเหมือนนกทั้งตัว เทพปกรณัม ของครุฑในศาสนาพราหมณ์ฮินดูเล่าว่าครุฑเป็นบุตรของพระกัสยมุนีเทพบิดร และนางวินตา พระกัสยมุนีองค์นี้เป็นฤาษีที่มีฤทธิ์เดชมากองค์หนึ่งและเป็นผู้ให้กำเนิดเทพอีกหลายองค์ ในศาสนาพราหมณ์ฮินดู พระองค์มีชายาหลายองค์และองค์ที่เกี่ยวข้องกับครุฑนั้น นอกจากนางวินตาแล้วยังมีอีกองค์หนึ่งคือ นางกันทลุ ซึ่งเป็นพี่น้องกับนางวินตาและเป็นมารดาของนาคทั้งปวง ทั้งสองนางได้ขอพรให้กำเนิดบุตรจากพระกัสยป โดยนางกันทลุได้ขอพรว่า ขอให้มีบุตรจำนวนมาก ซึ่งต่อมาก็ได้กำเนิดนาค 1,000 ตัว อาศัยอยู่ในแดนบาดาล ส่วนนางวินตาขอบุตรเพียง2 องค์ และขอให้ลูกมีอำนาจวาสนา เมื่อนางคลอดบุตรปรากฏว่าออกมาเป็นไข่2 ฟอง นางรออยู่เป็นเวลา500 ปี ไข่ก็ยังไม่ฟัก นางทนรอไม่ไหวว่าบุตรของตนจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร จึงทุบไข่ออกมาฟองหนึ่ง ปรากฏว่าเป็นเทพบุตรที่มีกายแค่ครึ่งท่อน บนชื่ออรุณเทพบุตรโกรธมารดาของตนที่ทำให้ตนออกจากไข่ก่อนกำหนด จึงสาปให้มารดาของตนเป็นทาสนางกัทรุ และให้บุตรคนที่สองของนางเป็นผู้ช่วยนางให้พ้นจากความเป็นทาส จากนั้นจึงขึ้นไปเป็นสารถีให้กับพระอาทิตย์ชื่อสุริยเทพ นางวินตาจึงไม่กล้าทุบไข่ฟองที่สองออกมาดู นางรอต่อไปอีก 1,000 ปี รอให้ถึงครบกำหนดที่บุตรคนที่สอง ซึ่งก็คือพญาครุฑออกมาจากไข่นั่นเอง อันหนึ่ง เมื่อพญาครุฑแรกเกิดว่ากันว่ามีร่างกายขยายตัวใหญ่โตจนจรดฟ้า ดวงตาเมื่อกระพริบเหมือนฟ้าแลบ เวลาขยับปีกที่ใดขุนเขาก็จะตกใจหนีหายไปพร้อมพระพาย รัศมีที่พวยพุ่งออกจากกายมีลักษณะดังไฟไหม้ทั่วสี่ทิศ ซึ่งทำให้บรรดาเทวดาทั้งหลายเดือดร้อนอย่างมาก บรรดาเทวดาจึงพากันไปขอร้องให้ลดขนาดลงมา ในกาลต่อมา นางกัทลุและนางวินตาได้พนันกันถึงสีของม้าอุชัยศพที่เกิดคราวกวนเกษียณสมุทร และเป็นสมบัติของพระอินทร์ โดยพนันว่าใครแพ้ต้องเป็นทาสอีกฝ่ายหนึ่ง500 ปี นางวินตาทายว่าหมาสีขาว ส่วนนางกัทรุทายว่าหมาสีดำ ความจริงหมาเป็นสีขาวดังที่นางวินตาทาย แต่นางกัทรุใช้อุบายให้นาคลูกของตน แปลงขนสีดำแซมอยู่เต็มตัวม้า บางตำนานว่าให้นาคพ่นพิษใส่ม้าจนเป็นสีดำ นางวินตาไม่ทราบในอุบายเลยยอมแพ้ ต้องเป็นทาสนางกัทรุถึง500 ปี ภายหลังเมื่อครุฑได้ทราบสาเหตุที่มารดาต้องตกเป็นทาสและได้ทราบเงื่อนไขจากนางนาคว่า ต้องไปเอาน้ำอมฤตให้นาคเสียก่อนจึงจะให้นางวินตาเป็นไทครุฑจึงบินไปสวรรค์ไปเอาน้ำอมฤตซึ่งอยู่กับพระจันทร์ และคว้าพระจันทร์มาซ่อนไว้ใต้ปีกแต่ถูกพระอินทร์และพระทวยเทพติดตามมาและเกิดการต่อสู้กันขึ้น ฝ่ายเทวดานั้นไม่อาจจะเอาชนะได้ โดยพระอินทร์ใช้วัชระโจมตีครุฑนั้นครุฑไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่น้อย แต่ครุฑก็จำได้ว่าวัชระเป็นอาวุธที่ พระอิศวรประทานให้แก่พระอินทร์ จึงสลัดขนของตนให้หล่นลงไปเส้นหนึ่ง เพื่อแสดงความเคารพต่อวัชระ และรักษาเกียรติของพระอินทร์ผู้เป็นหัวหน้าของเหล่าเทพ ด้านพระวิษณุ หรือพระนารายณ์ก็ได้ออกมาขวางครุฑไว้และสู้รบพญาครุฑด้วยเช่นกันแต่ต่างฝ่ายต่างไม่อาจเอาชนะกันได้ ทั้งสองจึงทำความตกลงยุติศึกต่อกัน โดยพระวิษณุให้พรแก่ครุฑว่าจะให้ครุฑเป็น อมตะและให้อยู่ตำแหน่งสูงกว่าพระองค์ ส่วนครุฑก็ถวายสัญญาว่าจะเป็นพาหนะของพระวิษณุ และเป็นธงครุฑผ้าสำหรับปักธงอยู่บนรถศึกของพระวิษณุอันเป็นที่สูงกว่า เมื่อครุฑได้หม้อน้ำอมฤตนั้นพระอินทร์ได้ตามมาขอคืน ครุฑก็บอกว่าตนต้องรักษาสัตว์ก็จะนำไปให้นาคเพื่อไถ่มารดาให้พ้นจากการเป็นทาส และให้พระอินทร์ตามไปเอาคืนเอง ครุฑจึงเอาน้ำอมฤตไปให้นาคโดยวางไว้บนหญ้าคา และว่าได้ทำน้ำอมฤตหยดบนหญ้าคา 2-3 หยดด้วยเหตุนี้หญ้าคาจึงเป็นสิ่งมงคลในทางศาสนาพราหมณ์ส่วนนาคเมื่อเห็นน้ำอมฤตก็ยินดีจึงยอมปล่อยนางวินตาแม่ครุฑให้เป็นอิสระ พากันไปสรงน้ำชำระกายเพื่อจะมากินน้ำอมฤตนั่นเองพระอินทร์ก็นำหม้อน้ำอมฤตกลับไปทำให้นาคไม่ได้กิน พญานาคจึงเลียที่ใบหญ้าคาด้วยเชื่อว่าอาจมีหยดน้ำอมฤตเหลืออยู่ทำให้ใบหญ้าคาบาดกลางลิ้นเป็นทางยาวเรื่องนี้กลายเป็นที่มาของ ที่คำว่าทำไมงูจึงมีลิ้นเป็นสองแฉกสืบมาจนถึงทุกวันนี้แต่นั้น ครุฑกับนาคจึงเป็นศัตรูกันมาโดยตลอด และครุฑนั้นจะจับกินนาคเป็นอาหารเสมอ ครุฑมีฉายาชื่อ อุนนติ หรือวินายกาโอรสชื่อสัมปติหรือสัมภาที และชดายุหรือสดายุ ตามวรรณคดีพุทธศาสนากล่าวว่าครุฑมีขนาดใหญ่โตมากวัดจากปีกข้างหนึ่งไปยังอีกข้างหนึ่งได้150 โยชน์ เวลากระพือปีกสามารถทำให้เกิดพายุใหญ่ เกิดมืดมนและทำลายบ้านเมืองให้หมดสิ้น ที่อยู่ของครุฑเรียกว่า สุบรรณพิภพเป็นวิมานอยู่บนต้นฉิมพลีหรือต้นงิ้ว อยู่เชิงเขาพระสุเมรุ ครุฑในทางพระพุทธศาสนา ครุฑในทางพระพุทธศาสนาจัดเป็นเทวดาชั้นล่างประเภทกึ่งหนึ่งภายใต้การปกครองของท้าววิรุฬหก ปกครองสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาด้านทิศใต้ด้วยเหตุเกิดเป็นครุฑและทำบุญเจือด้วยโมหะ ครุฑมีกำเนิดทั้งสี่แบบคือ โอปติกะ เกิดแบบผุดขึ้น ชลาพุชะเกิดในครรภ์ อัณฑชะเกิดในไข่ และสังเสชะ เกิดในเถ้าไคล ที่มีอยู่ตั้งแต่พื้นมนุษย์ป่าหิมพานต์ป่าไม้งิ้วรอบเขาพระสุเมรุจนถึงสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ครุฑชั้นสูงจะมีกำเนิดแบบโอปติกะมีขนสีทองมีเครื่องประดับแบบเทพบุตรเทพธิดา มีชีวิตอยู่เหมือนเทวดาแปลงกายได้และบริโภคอาหารทิพย์เช่นเดียว กับเทวดาแต่ครุฑบางประเภทก็กินผลไม้หรือเนื้อสัตว์และเนื่องจากเป็นเทวดาที่มีเศษกรรมทำให้อุบัติเป็นกึ่งเดรัจฉานบางประเภทจับหน้ากินเป็นอาหารไปตามสัญชาตญาณความเป็นเดรัจฉานของตนเอง ไม่ปรากฏบันทึกข้อมูลชั้นต้นจากพระไตรปิฎกหมวดใดๆวรรคใดปรากฏเป็นหลักฐานอ้างอิงว่าครุฑรวมถึงเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกากลุ่มใดมีการผูกเวรแปลงกายเป็นนายนิรบาลลงไปทำหน้าที่ลงทัณฑ์สัตว์นรกในนรก การใช้ครุฑเป็นสัญลักษณ์ ด้วยฤทธานุภาพของพญาครุฑ จึงได้มีการสร้างรูปครุฑพ่าหรือพระครุฑพ่าหมายถึงครุฑซึ่งเป็นพาหนะเป็นรูปครุฑกางปีก และใช้เป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ของไทย ซึ่งต่อมากรุงศรีอยุธยาด้วยว่าไทยได้รับอิทธิเทวราชของอินเดียที่ชื่อว่าพระมหากษัตริย์คืออวตารของพระนารายณ์ ดังนั้นครุฑซึ่งเป็นผู้ที่มีฤทธิ์มากและเป็นพาหนะของพระนารายณ์จึงเป็นสัญลักษณ์แทนพระมหากษัตริย์ดังที่ปรากฏในดวงตราหรือพระราชลัญญากรประจำพระองค์ประจำแผ่นดินประจำราชวงศ์และประจำราชการเป็นต้น จากการที่ไทยได้ใช้ครุฑเป็นราชลัญญากรสำหรับประทับหรือหนังสือราชการแผ่นดินที่เป็นพระบรมราชโองการ และใช้เป็นราชลัญจกรพระครุฑพ่าประทับหนังสือราชการแผ่นดินมาแต่โบราณต่อมาจึงได้มีการใช้ครุฑตราครุฑเป็นหัวกระดาษของหนังสือของราชการไปด้วยเพื่อให้ทราบว่างานนั้นเป็นงานราชการ ส่วนรูปครุฑสีแดงอยู่บนพื้นธงสีเหลืองเริ่มใช้ในสมัยรัชกาลที่ 4 ธงมหาราชนี้เมื่อเผชิญขึ้นเหนือเสาณพระราชวังใดแสดงว่าพระมหากษัตริย์ประทับอยู่ณที่นั่น สำหรับครุฑที่ปรากฏในขบวนเรือหลวงมีอยู่3ลำคือครุฑเหินเห็ดเป็นหัวโขนรูปพญาครุฑสีแดงยุบนาค เรือครุฑเตร็ดไตรจักร เป็นหัวโขนรูปพญาครุฑสีชมพูหยุดนาค และพระเรือที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 เป็นรูปพระนารายณ์ทรงครุฑเป็นเรือที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลปัจจุบัน นอกจากที่การตราครุฑปรากฏในส่วนราชการต่างๆแล้วในภาคเอกชนก็สามารถรับพระราชทานและพระบรมราชานุญาตให้ใช้ตราครุฑหรือตราแผ่นดินในกิจการได้ด้วยโดยเริ่มมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ซึ่งเดิมเป็นตราอามโดยมีข้อความประกอบไปว่า โดยได้รับพระบรมราชานุญาต ต่อมาในรัชกาลที่ 6 ได้เปลี่ยนตาแผ่นดินเป็นตาพระครุฑพ่าและพระราชทานตานี้แต่เดิมเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ได้พระราชทานตามราชตามอัธยาศัยและได้รับนอกจาก จะเป็นช่างหลวงเช่น ช่างทองช่างถ่ายรูปเป็นต้น และมักจะมีผู้ประกอบกิจการค้าขายกับราชสำนักเป็นประโยชน์ต่อราชการแผ่นดิน ปัจจุบันต้องยื่นคำขอพระราชทานตาต่อสำนักพระราชวังเพื่อพิจารณานำความขึ้นกล่าวบังคมทูลขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต ตานี้ถือเป็น ของพระราชทานเฉพาะบุคคลสิทธิรับพระราชทานและการใช้เครื่องหมายนี้จะสิ้นสุดเมื่อสำนักพระราชวังเรียกคืนเนื่องจากบุคคลห้างร้านบริษัทได้รับพระราชทานตายหรือเลิกประกอบกิจการหรือโอนกิจการให้แก่ผู้อื่น ครุฑ มีชื่อเรียกหลายอย่างตามนาม เช่น กาจปิ บุตรแห่งพระกัสยมุนี เวไต บุตรแห่งนางวินตาสุบันผู้มีปีกอันงดงามครุฑมาศเจ้าแห่งนก สิตามันผู้มีหน้าสีขาว ลัตปักผู้มีปีกสีแดง เสวโรหิตเป็นผู้มี กายสีขาวและสีแดงสุวรรณกายผู้มีกายสีทอง คชเนศวรเจ้าแห่งอากาศขเคศวรเป็นผู้ใหญ่แห่งนก นาคนาสนะศัตรูแห่งนาคสุเรนทรชิตผู้ชนะพระอินทร์ ครุฑราชการ ครุฑราชการที่ใช้ในส่วนราชการที่แตกต่างกันออกไป ครุฑที่เท้าตั้งเฉียงจะใช้ในราชการกระทรวงการต่างประเทศเท่านั้น ส่วนครุฑที่ใช้ในหน่วยงานอื่นจะใช้เป็นครุฑเท้างุ้มในบริษัทไปรษณีย์ไทยครุฑ อาคารไปรษณีย์กลางถนนเจริญกรุงเขตบางรัก ที่มุกหน้าปีกซ้ายขวาประดับด้วยเครื่องประติมากรรมปูนปั้นครุฑในแบบศิลปะร่วมสมัยขนาดสูงเป็น2 เท่าของคนจริง และผลงานของ ศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรี พญาครุฑ เป็นกึ่งเทพกึ่งสัตว์ในนิทานปรัมปราในอินเดียมีปรากฏในวรรณคดีหลายหลายเรื่อง ซึ่งเป็นที่ เคารพนับถือ สำหรับประเทศไทยก็จะมีการสร้างครุฑต่างๆโดยพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ที่มีความเข้มขลังเป็นที่ต้องการของผู้ที่นิยมชอบสะสมพระก็จะมีของหลวงปู่เสงวัดบางนาซึ่งเป็นครุฑที่มีความศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองป้องกันรักษาเพศภัยเป็นมหาอำนาจคงกระ พันแคล้วคลาด หลวงพ่อสิงห์วัดบางนาจังหวัดปทุมธานี ก็จะมีหลวงปู่ผาดนะครับหลวงปู่ผาดจังหวัดอ่างทองนะครับก็จะสร้างครุฑได้เข้มขลังก็จะมีหลวงพ่อผาดวัดบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งอีสานใต้นะครับที่สร้างและก็ปลุกเสกวัตถุมงคลโดยเฉพาะครุฑได้อย่างเข้มขลังนะครับเพื่อให้ ศิษยานุศิษย์ได้นำไปติดตัวนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับคุ้มครองป้องกันนะครับสิ่งอัปมงคลทั้งหลายนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้นำมาเสนอเป็นคร่าวๆเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของพญาครุฑนะครับว่ามีความเป็นมายังไงนะครับความเป็นมาแล้วก็ พระเกจิที่ท่านได้นำมาสร้างนะครับตามตำรับตำราโบราณนะครับเพื่อให้บุคคลได้นำมาแขวนนำมาบูชานะครับเพื่อความเจริญรุ่งเรืองนะครับความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับ สำหรับครุฑผู้ที่แขวนนะส่วนมากก็จะใจร้อนหน่อยนะครับเพราะว่ามีพละกำลังตาม พญาครุฑท่านนะครับเขาจะมีความใจร้อนแต่รักความซื่อสัตย์นะครับมีความซื่อสัตย์พูดคำไหนคำนั้นนะครับมีสัจจะนะครับสำหรับผู้ที่รับราชการก็สามารถนำพญาครุฑมาแขวนนะครับนำมาบูชาติดตัวนะครับเพื่อคุ้มครองนะครับเป็นมหาอำนาจนะครับป้องกันสิ่งอัปมงคลต่างๆนะครับผมคุณผีคุณคนคุณไสยต่างๆนี่ พญาครุฑท่านก็จะขจัดปัดเป่าให้นะครับเพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลนะครับผมซึ่งทาง ช่องของเราก็ได้นำมาเสนอเป็นคร่าวๆนะครับไม่ได้นำมาในรายละเอียดมากนะครับเพื่อจะได้เป็นแนวทาง ที่ท่านชอบสะสมนะครับผู้ที่มีความชื่นชอบในพญาครุฑนะครับซึ่งเป็นต้นตำรับก็คือหลวงปู่สิงห์วัดบางนานะครับจังหวัดปทุมธานีนะครับ แต่ก็จะมีราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่ามีความ เป็นที่นิยมของผู้ที่สะสมนะครับก็จะมีราคาค่อนข้างสูงนะครับผม ส่วนผู้ที่ต้องการที่จะนำมาติดตัวก็สามารถ ดูในหนังสือดูทางอินเทอร์เน็ตทางชมรมต่างๆนะครับก็จะมีการสร้างพญาครุฑอยู่หลายรูปหลายองค์นะครับก็สามารถเลือกตามความชอบตามความ ศรัทธาของแต่ละคนนะครับเพื่อ นำมาเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะว่าในตามตำราท่านก็เป็นครุฑที่มีอิทธิฤทธิ์นะครับมีฤทธานุภาพนะครับเป็นสัตว์ที่เป็นอมตะนะครับตามโบราณนะครับเป็นสัตว์ที่ได้รับพรไม่มีวันตายนะครับไม่มีอาวุธใดๆที่จะมาทำร้ายครุฑได้นะครับแม้แต่พระอินทร์นะครับ วัชระของพระอินทร์ก็ยังไม่สามารถทำ ร้ายครุฑได้เลยนะครับแสดงถึงความ ศักดิ์สิทธิ์ฤทธานุภาพและอิทธิฤทธิ์ของท่านนะครับ ก็จะส่งผลให้ผู้ที่นำมาบูชาติดตัวนะครับได้รับอานิสงส์ได้รับ บุญญฤทธิ์อิทธิฤทธิ์นะครับตามที่ท่านได้มีในตัวอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็ขอขอบคุณนะครับอาจจะยาวนิดนึงนะครับอาจจะยาวนิดนึงนะครับในเรื่องของพญาครุฑนะครับ เกจิอาจารย์ในปัจจุบันก็จะมีหลวงปู่วรานะครับ อยู่กรุงเทพนี่แหละครับ วัดโพหรือวัดอะไรสักอย่างนี่แหละครับที่ท่านได้ สร้างนะครับสร้างครุฑได้โด่งดังเหมือนกันนะครับสร้างได้โด่งดังที่คนนำมาติดตัวนะส่วนมากก็จะมี ทางศิษยานุศิษย์นะครับได้ขออนุญาตสร้างหรือบางทีหลวงปู่ก็สร้างเองนะครับเป็นตามรุ่นตามบางโอกาสตามกาลเวลานะครับก็ ครุฑของท่านนะครับ ก็มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นที่ต้องการ ของนักนิยมสะสมนะครับก็มีราคาค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับเป็นพระเกจิอาจารย์ในยุคปัจจุบันที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับที่สร้างครุฑได้เข้มขลังน่าบูชานะครับผม ก็ขอ นำเรื่องมาคร่าวๆแล้วนะครับแต่บาง ทางอีสานหรือทาง เหนือนะครับก็จะมีการสร้างเหมือนกันนะครับก็เหมือนทางของ หลวงปู่ดีนะครับท่านเป็นศิษย์สายหลวงปู่ทบวัดช้างเผือกนะครับก็ได้สร้างพญาครุฑมหาอำนาจเหมือนกันนะครับรูปทรงสวยงามนะครับเนื้อนวโลหะเนื้อเงิน เนื้อทองผสมต่างๆนะครับ หลวงปู่ดีนะครับสำนักสงฆ์มะขามอะไรนี่แหละครับท่านก็ได้สร้างเหมือนกันนะครับดูตามศูนย์ต่างๆได้เลยนะครับเสิร์ชทางอินเทอร์เน็ตได้นะครับ มีความ ต้องการของพระเกจิอาจารย์ของพ่อองค์ไหนนะครับก็สามารถ search ถามได้นะครับ search ถามทางเน็ตได้เพื่อนำมาบูชานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ได้นำเสนอมาสักระยะหนึ่งแล้วก็ขอคงจบเรื่องราวของพญาครุฑความเป็นมาของครุฑนะครับว่าท่านมีความเป็นมายังไงและพระเกจิอาจารย์ที่สร้างครุฑได้เข้มขลังนะครับก็พอเป็นแนวทางคร่าวๆไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมโอกาสหน้านะครับจะได้นำเรื่องที่เป็นประโยชน์นะครับเรื่องที่ สามารถที่จะเป็นข้อมูลให้ท่านที่ได้ชมคลิปนี้นำไปพิจารณาตัดสินได้ในโอกาสต่อไปคลิปหน้านะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับที่ ให้โอกาสติดตามนะครับ ได้รับชมรับฟังนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม